บอใบไม้ แบบปักตัวอักษรบอใบไม้ นำอักษรขอไข่เป็นแบบในการปัก เพียงปักเส้นหน้าอักษรเป็นเส้นตรง แล้วโค้งลงมาถึงเส้นล่าง เส้นข้างอักษรจะห่างจากหัวอักษรบอใบไม้ เท่ากับความกว้างตัวอักษร มีวิธีการปักดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงที่เส้นบนออกมาทางขวามือ ยาวเท่ากับความกว้างตัวอักษร หรือ เก้าถึงสิบเอ็ด ฝีเข็ม เป็นหัวอักษรบอใบไม้ สอง เดินเส้นตรงต่อจากหัวอักษรบอใบไม้ ลงมาแล้วโค้งลงมาที่เส้นล่าง เดินทับกับจุดเดิม สาม ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง คล่อมเส้นตามแนวที่เดินไว้ลงมาที่เส้นล่าง สี่ เดินเส้นต่อขึ้นไปที่เส้นบน เดินทับกับจุดเดิม ห้า ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง คล่อมเส้นที่เดินไว้ขึ้นไปที่เส้นบน จะได้อักษรบอใบไม้ ผู้ฝึกควรระวังการปักอักษรบอใบไม้ เส้นข้างอักษรจะห่างจากตัวอักษร เท่ากับความกว้างตัวอักษรค่ะ